บักนาวอีหยังคือเป็น งาม
อันนี้ อันนี้นี่ยังเมียงเนี่ย
บานาน่าครับ
กล้วย กล้วยแต่
กล้วยดิบตอนเรามาไม่ต้มมาเลย
โอเค ไป เอ่อ อันใดอีกคะเนี่ย เอาตีนไก่นะดน เอาตีนไก่นะ โดนตีนไก่เอาแบบไหนอ่ะ อันนี้ได้ไหม ฮะ โทษค่ะ หกดอลนี่เหรอ ตีนหน่อยเถอะ ลดราคา บ่สด หกดอล โอ้ อันนี้ยังนี่หาง หางหมู โดนไอ้อันนี้ได้บ่
ตีนไก่บ่ครับ
อืม
นะ อันนี้รุ่นใหญ่
ไม่ยัง
ปลาทู
บ่บ่เอารุ่นนี้ เอาไก่ ตับไก่คุณผู้ชมตับไก่โครงไก่ โครงไก่ห้าดอลนึงก็ถูกแต่ นี่มันไง Chicken แพ็คละห้าดอล กระดูก กระดูก กระดูกหมูแต่ เอาอะไรอีกลูก
ครบเลย
ฮะ
ครบแล้ว
โอเค ทางโน้นขายอะไรบ้าง
พวกเนื้อ
อ๋อ เนื้อใช่ไหม ที่บ้านมีเนื้อแล้วสิบสองดอล special ที่บ้านมีเนื้อแล้วแบบ อ๋อ นี่สิบดอลบักถาดบักเงี้ยได้เตะ เนื้อพวกนี้สำหรับแบบทำไอ้นั่นเนาะ ทำอะไรนะ อันนี้เท่าไหร่ เจ็ดดอล อืม ก็ไม่แพงเท่าไหร่ ขายไม่ไม่แพงนะเนี่ย New World ขายแพงๆนะเนี่ย แพ็คหนึ่งแบบ New World จะแพงมาก ฮะ
ถอดหัว
โน้จะไปหากินมาตัวอะไร
นะ
หากินโอเคปะ อืม พอแล้วมั้งวันนี้
โอเค
ฮะ
ถือมานะแบรี่
เท่าไหร่ล่ะ
สตรอเบอรี่ ถูสามพัน
ราคาเท่าไหร่
สิบเจ็ดเหรียญต่อกิโล
อันนี้ไม่ยังสนะ
ราคาคือโทโตยี่สิบเอ็ดเหรียญ
อ๋อเท่านี้เพื่อน
แต่ว่าโลละสิบเจ็ดเหรียญ
มันมีมันหลาย มันมีมันหลายอย่าไปกิน อย่าไปเอา มันหลังจากที่เขาไปในท้องเราสิไปเกาะอยู่น้ำตาม พังพื้น โอเค อืมเนี่ยมันมันมันหลายเห็นมันเนี่ย
อันนี้มีอย่าง
นี่แหละ มันแบบ เห็นมันมันมันพวกเนี่ยมันจะไปเกาะจะไปกินมันว่าดีต่อสุขภาพ เวลามีปัญหาอะไรเป็นไงอันนี้คือไส้อะไร
ใส่หมูฮะใส่ตัน
ไส้อ๋อไส้ตันใช่ไหม
ใส่ตัน
ไส้ที่เขาแบบไปไป
จะไปทอด
อ๋อไปทอดหรือว่าไปอ๋ออร่อยใช่ไหม
กระเทียม กระเทียมใช่
อันนี้สิบห้าดอล อันนี้สิบดอล ไก่ chicken โอเคเอาอะไรอีก อ่ะ โอเคพอแล้วปะ เออซอสมีซอสอะไรอ๋อ มานี่มานี่ซอสอ่ะ ขอซื้อซอสหน่อย
เนี่ยแผนกมาม่า มา
อ๋อนี่ไงมาม่า
เรียกมาม่าจริง
ฮะ ไม่ไม่เอาของจีน
ครับครับ
เอาของไทย ซอสไอซอสอะไรที่ของเราหมดปะ รู้ไหมว่ายังไม่หมด ของใส่ยังไม่หมดหรอก แล้วที่เขาเขาขายปลาร้าเออปลาร้าไหนเขาที่เขาขายอ่ะ ไหนโดดไหนซื้อ
นี่ไง
ปลาร้าที่เขาขายอ่ะ
นี่ครับ
ยี่ห้อที่เรากินอ่ะ อ๋อ
นี่ใหม่นี่อันหม่ำ
ไหนไหนที่ว่าของไอ้ไอ้ของอะไรนะ ของสิริพร
พวกแม่เหรียญบ่สิพรบ่มี
หรือของอะไรนะเขามี
แม่เหรียญ
ดารา
บ่มีกันมีแต่พ่อใหญ่หม่ำ มีพ่อใหญ่ใหม่
เหรอ
อันนี้ก็มีอัน มีอัน นักร้อง
อันนี้ของไม่ใช่หม่ำแต่
ครับ
แล้วแล้วอุดหนุนเราจักหน่อย
ครับ
อ่ะ แล้วก็อันไหนอีกอันนี้อะไรแม่บ้านเนาะ
อันนี้ ไมค์ ภิรมย์พร
อ๋อขอขออุดหนุนพญาใหม่นะแล้วลองแพงมวล <laughs> ราคาเขาเขากัน
ครับ อันนี้สุนารี หกตัวคือกัน
เออ แม่ใหญ่สุนารีเอา
ครับ
อุดหนุนแล้วนะแล้วลองแพงมวล อันนี้ของผู้ใดเนี่ย น้ำปลาของรสฟืดมันหลายบ่เอา
ส้มตำแซ่บเบอร์หลาย
เอาตัวของดาราเนี่ยแหละ
เออ
โอ้ คุณผู้ชมราคาเจ็ดดอล
อืมตอนผมมาผมก็มาเลี้ยงขางมัน
อันนี้เป็นอย่างไรน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
แต่ว่าขึ้นโชว์ยังสิแหละครับมันต้นทุนแพงกว่าของเขาเจ้าครับ
เหรอ เออแม่นอยู่ว่าอาหารเยอะแยะอาหาร ทุกอย่างคุณผู้ชม อยากได้อะไรอยากกินอะไรมีหมด มีอย่างเดียวคือเงิน
อืม
เดี๋ยวต้องหามา นี่ไงปลาร้าไอ้ ไอ้ไอ้ที่ที่เราใช้อยู่ที่นั่นไม่มีเนาะ
สีเขียวครับ
อืมไม่มีใช่ไหม
อยู่ไม่มี
ไม่เป็นไร
สีไม่เป็นบางร้าน
อืมไม่เป็นไรคือเราเอานี้แหละไปไปลองดูเพราะว่าเราไม่เคยกินเลยนะพี่ไม่เคยซื้อเลยนะเพราะแถวนั้นไม่มีไงไม่มีขายไง ที่บ้านมีซอสอะไรที่มันมันหมดปะ เดี๋ยววันหน้าก็มาซื้อซอสซอสยังมีอยู่นะคิดว่าโอเค ได้แล้วจะมาไปซื้อมาม่าปะมาม่ามาม่า มาม่ามาม่า
มาม่า
มาม่าของไทย มาม่าของไทยต้องใส่ช่องนี้หรือมั้ง ใช่ไหม
ช่องนี้แล้วช่องเดียว
ไทยมาม่าโอ้ยอาหารมีทุกอย่างสุดแนว อาหารกระป๋องกระป๋องคุณผู้ชม อันนี้สิบสามดอล
อยู่ช่อง
<laughs> ซื้ออันนี้ไปกินดีป่ะ เอ ปลาหมึกแล้วก็อันนี้ยี่สิบห้าดอล อันนี้ยี่สิบห้าดอลเอโอเค ซื้อแค่นี้คุณผู้ชมเอ่อ กุนเชียงยี่สิบห้าดอลปลาหมึก สิบสี่ดอล โอเค ไหนโดน มาเร็วมาเร็ว
ตัวอยู่ช่องสุดท้าย
ฮะ ช่องสุดท้ายเหรอเอาเข็นมาพอพอเหรออันนี้มันยัง พงกพงาพงาพงกพงกพงก
อันนี้
พวกไอ้
ห้าตะไคร้
ข่าตะไคร้ อ๋ออันนี้ใบ อุ้ยของหลายเลย ของมีทุกอย่าง ไม่มีเฉพาะเงินนั่นแหละ อ๋อมันไม่มีแพ็คใช่ไหม อันนี้แหละอันนี้แหละ คือเท่าไหร่อ่ะแปดแพงอยู่นะเนี่ย
แปดสิบเก้า
เอา มันไม่มีเป็นแพ็คเหรอ เป็นแพ็คมีไหม เออเป็นแพ็คอะที่ห่อง่ายๆอ่ะ มันจะถูกกว่าหน่อย
สามเหรียญแปดสิบ
นั่นแหละเดี๋ยวก่อน อันนี้แหละเธอ
อันนี้ครับ
ห่อเล็กใช่ไหม
แนวครับ
ห่อห่อเล็ก ห่อเล็กหรือห่อใหญ่ห่อเล็กนะ
หาหาถุงแล้วกัน
แพ็ค ไม่ใช่แพ็คเล็กเนาะ
นะครับ
ไม่เอาแพ็คใหญ่เอาแพ็คเล็ก
นี่แหละหาหาตอน
อืมมันจะมีห่อเคยเห็นไหมห่อใหญ่ๆไม่มันกินไม่ไม่ ราคาเท่าไหร่ แพ็คหนึ่งอ่ะ ไม่ได้บอก
สามเหรียญแปดสิบเอาไปไปที่นี้นะครับ
อืมสามหนึ่งหกสิบ โอเค
อันนี้เอง
ต้มยำกุ้ง โอเค โอเค
นี่ข้าวเหนียวที่เป็นแพ็ค
เดินไปอีก เดินไปอีกเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งแล้วก็โอเคละ อันนี้ขนมจีนให้พ่อหน่อย
ผมก็ซื้อถุงหนึ่ง
ขนมจีนสอง โอเค อืมมักกินไม่ค่อย
เป็นเส้นนี่คือ เฟอปู
โอเคป่ะพอละพอละมือมือรุ่นยังกันนั้นกินกินอะไรแค่ไหน <laughs> กินเยอะแค่ไหนข้าวเหนียวดูสิข้าวเหนียวอ่ะ ข้าวเหนียวถุงเล็กอ่ะ
แปดเหรียญ
ฮะ เท่าไหร่
ดูแค่สิบแปดเหรียญเป็นแบกห้ากิโล
สิบ
ซื้อยังสิคุ้มกว่าเลย
เท่าไหร่ล่ะไอ้
สิบแปดเหรียญห้ากิโล
สมมติว่า กิโลละเท่าไหร่
หารมั้ง
ฮะ หารลงกันนะ
ประมาณสามเหรียญ
สามเหรียญจะถูกกว่าเลยนะลองหารเลย อันนี้ นี่มันเขาข้าวเหนียวชนิดพิเศษ คุณผู้ชมตอนนี้กำลังซื้อข้าวเหนียว ไหนราคามันอ่ะ ห้ากิโลอ๋อสิบแปดเออถูกถูก
สามเหรียญหกสิบ
เออเอานี่แหละ
พวกผมก็ซื้อยังสิ
เหรอเออ
ผมเอาแต่ซื้อบ่ขึ้นมัน
เออเราแบบเราไปซื้อมาแต่แพงมาก
มันสี่เหรียญห้าเหรียญตัว
เนอะโอเค อืม พอละ
ตอนนี้เห็นมันสี่เหรียญกว่า ห้าเหรียญนะ
เออนี่ห้าเหรียญแต่ว่าอยู่ร้านผลสี่สี่จุดห้าห้าสิบกว่าดิอันนั้นนี่ห้าห้าเหรียญแพง ยี่ห้ออุ้ยกระด้ง กระด้งเท่าไหร่ล่ะนุ่งนะ สิบหกดอล เดี๋ยวได้กระด้งมาตะโดนแล้วดิ กระด้งแต่บ้านมันสิมีแนวนั่นเนาะ ตากอันนั้นสำหรับตากอันนั้นนะ ตากเนื้อนะ ตากตากเนื้อโอ๊ยถ้าได้เอามาเนี่ยหรอกเงินก็สิหมดพอดี มันรู้จะเอา เพราะว่าหนาหนาวมันไม่ได้ตากเลยเฮ็ดเนื้อตากตาก อ่ะ สิบหกตอน เออถ้าได้เอาดอก มันรู้ยังเอา เงินหมดแล้ว หมดไปครบไป ครบไป ฮะ
มันมีพวกเกาหลี
อืม
เป็นห่อเป็นห่อ
เกาหลีเตะเนี่ย
เก้าเหรียญสิบเหรียญ
อันนี้ไม่ยัง
พวกเกาหลี
ไม่ยังล่ะ นูโดเตะ
เนี่ย
ก็ไปอันหนึ่งอะไอ้พลอย
อันนี้แบบเผ็ดๆนี่คือ
ไอ้พลอยมันมักกินอันไปนะ
ตัวนี้หรือเปล่ามันกิน
อันนี้เท่าไหร่สิบดอล
สิบเหรียญ
เออเอาไอ้พลอยมันมักกินไปมันหนึ่งอันพอเลย นี่ไงยำยำนี่ไง มันพอละหนูไม่รู้จะซื้อไหมพอละ โอเคเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ ไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์